สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะคะ ดูสภาพน้องครีมของเรานะท่านขาฝนรินแต่เช้าเนาะน้องครีมเรากลายเป็นเด็กชุบแป้งทอดแล้วนะคะ คุณพ่อก็ทำความสะอาดหลักน้องครีมเราแต่เช้าเลยนะคะท่ามกลางสายฝนเรอรินจ้า ความรักสองพ่อลูกนะคะ ดูสภาพนาง เราต้องหากระทะใหญ่ๆเพื่อจะเตรียมน้องครีมลงทอดแล้วเนี่ย ครีมสวย ครีมเสียก่อนครีม ครีมจ๋า บาย ครีมบายครีมแน่ครีมแน่ ครีมจับมือหน่อยน้องครีมจับมือหน่อยค่ะ สาวน้อยชุบแป้งทอด เฮ้ยสาวน้อยชุบแป้งทอดเว้ยเว้ยเว้ย ไหนจมูกเอ้ย ใครเขาจะอยากจะจับหนูฮะใครเขาอยากจะจับเละแบบนี้ ฮะ อี สุดยอดสาวน้อยของเรา เอ้ยดูอยากจะจับคุณแม่ดูนะดูดูมือดูมือนางอยากจับคุณแม่ เอ๊ะ เอ้ยจับหน่อยนิดนึงจับหน่อยนิดนึงมามามาจะได้ไม่งอนนะจับนิดนึงนิดนึงเออ โอเค น้องครีมรถมาน้องครีมรถมาน้องครีมรถมารถมารถมา เอ้ยเอ้ย
เอา
อุ้ยลื่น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 โอ้ยลื่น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 
เอ้ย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  เออจะโป่งด้วยเนาะเออ เออ
ดูนาง
เออ
น้องครีมอยากกินแตงโมแล้วนะพอดี
เออ
รถแตงโมมาส่งเออเออเอออย่าวิ่งแรงครีมเดี๋ยวล้มอย่าวิ่งแรงอย่าวิ่งแรง
เออ เออ
เออ เออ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 
เอออยากกินแตงโมด้วยเลยเออ เอออยากกินแตงโม โอ้ยกินแห้งใช่ละ
อะ
โอ้ โอ้กินแตงโมโอ้โอ้กินแตงโมเลย เออเออเอออยากกินแตงโมเหรอ
เออเต้นดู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 
เอออยากกินแตงโมเหรอ
เออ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 
เออ
เออเออ
เออชูกาปาเออ
กราบกราบงามๆน้องครีมเรากราบงามๆแล้วนะคะ
เออ
สงสัยคงจะได้ให้กินแล้วเนี่ยแต่เช้าเละตุ้มเป๊ะ กราบงามๆครีมกราบงามๆก่อนกราบงามๆก่อนกราบงามๆก่อน
เออกราบอีก ทุจ้าแล้วทุจ้า ทุจ้า
กราบก่อนกราบก่อน
นี่เร็วนี่เร็วนี่เร็ว สาวน้อยสาวน้อย แกบุษมิงเลยว่า พรมปลา
น้องครีมเออเออรถไปแล้วรถไปแล้วครีม ครีมรถไปแล้วครีมรถไปแล้วครีมรถไปแล้วเออเออเออครีมรถไปแล้วครีมรถไปแล้วครีม ครีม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 
ไปเลยไปเลยบ่เป็นหยัง
ไอครีมรถไปแล้วครีมรถไปแล้วครีมครีมครีมดูดู
ไปเลยครับไปเลย มานะ อืม เยอะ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 
น้องครีม ครีมแน่ น้องครีม เฮ้ยเฮ้ยเอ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 ้ยดูมือดูมือดูมืออีกแล้วอยากจับมือกับคุณแม่อีกแล้วอ้ายดูสภาพตัวเอง เอ้ย พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้ว นี่น้องครีมเรานะคะอยาก มีเพื่อนเล่นนะคะอยากให้คนเล่นด้วย สาวน้อยอยากให้คนเล่นด้วยวันนี้ฝนรินแต่เช้าเลยนะคะ อุ้ยสาวน้อยอยากให้คนเล่นด้วยเอ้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 ย เอ้ยเอ้ยถอยมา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 จระเข้ฟาดหางอะไรครีม เอ้ย เอาอีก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  เอ้ยดูนะความน่ารักของน้องช้างเรานะคะ สาวน้อยน้องครีมสาวน้อยปะแป้งจากสาวน้อยตาหวานเป็นสาวน้อยปะแป้งแล้วนะคะอยากจับมือคุณแม่ตลอดเลยเนี่ยดูนะคะดูสภาพมือคุณแม่ตอนนี้นะคะ น้องครีมอยากมีเพื่อนเล่นนะคะ เอ้ย ดู ช้างนะคะกับฝนนะคะเป็นของคู่กันนะคะทั้งฝนทั้งดินเป็นของคู่กันเลยนะคะนางจะชอบเล่นมากๆเลยนะคะท่านค่ะดูสภาพ สุดยอดเลยนะคะสาวน้อยปะแป้งของเรา โอเคนะคะปิดท้ายคลิปด้วยความน่ารักน่ารักของน้องครีมเราแค่นี้จ้า ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจจ้าและที่สำคัญเลยนะท่านขาลืมไม่ได้เลยนะคะลืมไม่ได้เด็ดขาดเลยคือกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งที่เป็นรูประฆังให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปของเราจ้า สวัสดีค่ะบ๊ายบายสาวน้อยตาหวานบ๊ายบายก่อนคลิปบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายอุ้ยเป่า บ๊ายบาย